นต์วันนั้นเลยค่ะ
ไม่ถามละครก่อนเลยเหรอฮะ
โอ้ยเอาเลยสำคัญกว่าเยอะ
อ่ะโอเคครับก็
เออ
moment วันนั้นก็สักกี่วันนะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับที่เกิดขึ้นก็
ไม่ถึง5 วันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกวางก็วางแผนเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับผมก็ไปร้านอาหารของเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม ค่ะ
มีแบบเหมือนให้มี wedding planner อะไรเงี้ยครับผมคือคนที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือแบบ
อืม อืม
ให้เขาช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมตามที่เราจดไว้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
เออ
พอเขาขึ้นไปถึงชั้นสองอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
หน้าเหวอเพราะเขา ไม่ปกติเขาจะไม่ค่อยเจอเพื่อนเขาใช่ไหมครับผมก็เพื่อนเขาครบทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนกวาง
เออ เออ อืม
ครบแล้วก็จุดพลุแล้วก็
อืม
คุกเข่าขออะไรเงี้ยครับ
เตรียมแผนมานานแค่ไหนคะพี่กวาง
ประมาณต้นปี
ประมาณนะครับ
เออพี่หวานแบบรู้สึกไงบ้าง
พี่น้ำหวานนะคะแบบตังหงิดตังหงิดไหมตอนนั้น
มีจับโป๊ะอะไรได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคือวันนั้นน่ะหวานไปทำงานมาก่อนค่ะแล้วก็คือตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขาบอกว่าใส่เสื้อตัวนี้ออกมาสิ
อืม
ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบเขาส่งมาให้แล้วเรายังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยค่ะก็หวานก็ถามใส่อะไรดีอะเขาบอกอะไรก็ใส่มาเหอะเดี๋ยวเราถ่ายแค่ครึ่งบนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไปทำงานมาก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วพอขึ้นไปก็เห็นว่าแบบอุ๊ยหวานก็ไปหลบอยู่ตรงบันไดก็เห็นว่าแบบคนเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
อะไรที่ทำให้เรา say yes คะวันนั้น
ซึ้ง จริงๆวันนั้นพูดว่าอะไรยังไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะก็เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีนะคะแล้วเราก็ประทับใจในตัวเขาอะค่ะ
เอาจริงๆอย่างก่อนหน้านี้มีการเปรยๆกันไหมคะว่าแบบจะแต่งอะไรเงี้ย
อืม
มีเป็นคุยแต่ว่าไม่ได้พูดว่าขนาดว่าเราจะต้องแต่งใช่ไม่ได้ใช้คำนี้นะครับผมแล้วก็คือแต่ว่าเรามี
อืม
aim มี goal เดียวกันก็คือแบบเราจะใช้ชีวิตด้วยกันในแบบในอนาคตแบบเราจะเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตนู่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็มันก็ใกล้เคียงคำว่าแบบเหมือนเราคุยเรื่องแต่งงานกันอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่เคยคุยขนาดแบบว่าแต่งนะอะไรเงี้ยครับก็คือร่วมมาวันพิเศษวันที่ขอวันเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ เออ
มั่นใจว่า
ครับ
อืม
ก็ตอนแรกเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับคือตัวผมเองเนี่ยเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าคือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแต่งงาน
อืม
เลยตั้งแต่ผ่านมานะครับผมแล้วก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับก็ยังถามอยู่เลยบอกว่าเอ้ยพี่แบบพี่เปลี่ยนพรึบพรับอย่างนี้เลยนะแบบก่อนหน้านี้พี่ยังพูดว่าพี่ไม่เชื่ออะไรเงี้ยครับก็คือตอนนั้นน่ะเรามีคำถามในหัวว่าเราเนี่ยไม่เชื่อเรื่องแต่งงานหรือว่าเรายังไม่เจอกันแน่อะไรเงี้ยคือเราก็เลย ให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงวันหนึ่งมันอ๋อเข้าใจแล้วว่าคนที่แบบเขาจะแต่งงานเขารู้สึกอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับแล้วซึ่ง
ว่าอะไรนะ
พิสูจน์ให้
อ๋อ ค่ะ จริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าเราเรียนรู้กันมาจากความเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราคุยกันได้ค่อนข้างหลากหลายอะค่ะคือเราคุยกันได้ในทุกเรื่องอะค่ะแล้วก็หลายครั้งที่เรามีปัญหาแล้วเขาก็เป็นคนที่เข้ามา support แล้วก็หวานรู้สึกว่าในความในมุมที่เขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยยิ้มอะไรเงี้ยหรือพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็มีมุมอ่อนโยนมีมุมที่น่ารักอะค่ะแล้วก็เขาไม่ได้แค่เข้ากับหวานได้เขาสามารถเข้ากับครอบครัวหวานได้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆด้วยอะค่ะ
หลายคนตกใจว่าเร็วไป
ค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยคือก็มีหลายคนถามเหมือนกันแม้กระทั่งคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับถามว่าเร็วไปไหมตอนแรกอันนี้คือแบบความคิดแรกแวบแรกของคนรอบตัวคือเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือกวางมองอย่างนี้ครับกวางมองว่าคือครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การทดลองแล้วครับเพราะว่าเราอายุเราไม่ใช่แบบจะมาทดลอง
อืม
ชอบใครรักใครอะไรอย่างนี้แล้วมันคือแบบมันคือว่าเราต้องพยายามทำให้ครั้งนี้มันสำเร็จมากกว่าแบบลองแล้วว่าอ่ะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
แทนที่เราจะไปเสียเวลาอีกตั้งนานเลยใช่ไหมครับเรามีตอนนี้ดำเนินมาครึ่งชีวิตแล้วเลยแค่ครึ่งชีวิตเองแทนที่เราจะเอาเวลาที่เหลือไปมีความสุขแบบเป็นชีวิตคู่เป็นครอบครัวอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเลยไม่จำเป็นต้องมีรอเวลาอะไรนานมากแค่นั้น
อืม เออ อืม อืม
จุดไหนหรือตรงไหนที่แบบอยากให้เขามาเป็นคู่ชีวิต
คือ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ผมทำให้ผมมั่นใจเนี่ยก็คือว่า
มีเหรอมีอะไร
มีคือผมเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนน้อยนะครับเวลาคนงอแงคนทะเลาะด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ทน แต่ว่าคนนี้ทนได้อะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบมั่นใจว่า
อืม
เออวันนี้แหละน่าจะอยู่ได้อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าถ้าเสริมจากที่พี่กวางพูดก็คือหวานเชื่อว่าหลายคนบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมคะแต่ว่าตลอดชีวิตอะค่ะเราก็ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะคบกันมานานแค่ไหนสุดท้ายพอเปลี่ยน status มันก็คือการเรียนรู้แล้วมันก็เรียนรู้กันไปจนแก่จนตายไปข้างหนึ่งอะค่ะเราก็จะได้มีเวลาที่จะมาเรียนรู้คือขอแต่งแต่ว่ายังไม่ได้ว่าจะแต่งวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
plan อีกประมาณน่าจะเป็นปีอะครับ
ค่ะใช่
อืม
กว่าจะได้เข้าพิธีอะไรเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
อันนี้วางไว้ช่วงไหนยังไงบ้างคะ
อันนี้คือ เลิกไปแล้ว
อันเนี้ย
ยังมีแผน
ต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับว่าทั้งสองฝ่ายว่าเขาโอเคกันที่ช่วงประมาณไหนแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าในความคิดผมเนี่ยคืออย่างเร็วก็คือต้องปลายปี
แต่ปีนี้อ่าฮะ
อันนี้คืออย่างเร็วแล้วนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีเวลาเตรียมงานกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็
เออ
อาจจะปลายปีเป็นต้นไปอะไรแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม พี่หวานล่ะคะมีวาดไว้บ้างยังว่างานแต่งอยากจะเป็นแนวไหนส่วนใหญ่จะตามฝ่ายชายจะตามใจเจ้าสาว
ก็ลดการปะทะก็ต้องตามใจแหละครับผม
อยากได้แบบไหน
จริงๆก็เขาก็รู้แนวที่หวานชอบอยู่แล้วอะค่ะก็แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวขอให้ผ่านขั้นตอนของการคุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวกับทางครอบครัวก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะกล้าที่จะเลือก
อืม
reference เดี๋ยวขอให้มันผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อน
ฮะ
ก็คือเหมือนเหลือสุด
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ครอบครัวกวาง happy ดีครับผมแล้วก็คุยกับคุณแม่หวานก็ happy ดีอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าก็คือเขาห่วงเรื่องการวางแผนพวกวิธีการอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเราก็ไม่เคยใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็แบบแนะนำวิธีนู่นนี่อะไรมาอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆรวบรวมมาจัดการกันอะไรเงี้ยครับผม
ไปเซอร์ไพรส์ของเขา